ดูคู่นั้นครับลำใหญ่มาก ไม่จบไม่สิ้นครับ แล้วดูคนรอครับ
แหล่ เป็นลมไหมคะ
เป็นลมไปเลยค่ะ เป็นลมค่ะทุกคนเราเป็นพยาน
ก็ใจของพี่นั้นมีแค่หนูพี่ไม่ได้หลอกนะเพราะใจของพี่นั้นมีหนูพี่มีเป็นร้อยล้าน
เด็กดื้อต้องโดนอะไร นะ โดนดุโดนด่าโดนว่า
คุณเอาอะไรมาให้ฉันคะ
ช้างครับ
ทำไมต้องให้ช้าง
ว่าเธอเป็นช้างครับเธออ้วนมากครับ
อีบา เอาช้างมาให้นะคะ <laughs> ไม่เอา
ฉันจะทำทุกอย่างให้เธอโอ้
เฮ้ย
ขอแค่เธอ แย่งซีนเหรอ จะคอยเป็นนาฬิกาชู
ล้อก่อน
จะคอยเป็นแปรงสีฟันที่ทำให้ฟันของเธอสะอาด
ยอมไม่ได้
จะคอยเป็นผ้าห่มจะคอยเป็นหมอน
เอาลูก
มาอีกแล้วจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เธอนั้นอุ่นใจ จะคอยเป็นคนดูแลเวลาที่เธอ
อะไรกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มันเพลงผมนะเว้ย ส่งไลน์บอกเธอว่าฝันดี จะคอยเป็นบอดี้การ์ดจะไม่หน่อยจะยอมเป็นตัวประหลาด แล้วฉันจะไปตลาดไปซื้อผักกาดมาผัดให้กินแบบนี้เธอชอบไหม คนมีความรักส่งเสียงดังๆหน่อยเร็ว
ชอบรอยยิ้ม
หมดแล้วหมดแล้วไม่มีแล้ว
ชอบจริงไหม